อ้าวจะเอาขวานหลวงพ่อกลวยวัดโกสิตารามรุ่นแรกนะเนี่ยนะเคาะให้นะเคาะเคาะเคาะทำสักหกร้อยนะพี่นะ วัดไหนก็ได้นะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรไป
ไหน
มดปวกงูพญานาคผีไตโหงเจ้าถ้ำอ้าวเดินดูสร้อยมาพี่สร้อยมา
ถึง
เออ
ค่อยมาใหม่นะ
เดินดูนะอ้าว
ขอบคุณมาก
อืมโชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัย
นั่งก่อนนะจ๊ะโชคดีนะพี่นะเป็นไงโล่งยัง
ยังตึงๆอยู่
เออตรงอื่นโล่งไหม
เอวโล่งแต่ว่าคอตึง
มาหันหลังนะยืนเลยนะครับ อ่ะเคาะหน่อยนะ อ้าวเดินดูนะพี่นะ ลงไหมอืมเออ
เบาขึ้น
จ้ะรีบไปทำบุญนะพี่นะ
นะครับ
เออศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
อืม ว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะพี่รีบไปทำบุญนะไม่มีอะไรแล้วนะ
ครับ อืมครับ
อุทิศเจ้ากรรม.